สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พามาฉีดพ่นดอกมะนาวครับผม ครับมะนาวกำลังออกดอกครับ วันนี้ก็จะมาฉีดพ่นป้องกันไม่ให้ดอกหลุดร่วงครับ แล้วก็ดอก ติดดีนะครับ ยึดขั้วเหนียวนะครับ อีกทั้งมันก็ยังเป็นสารอาหารทางใบได้ด้วยครับ นี่ก็คือน้ำเปล่าครับประมาณ1ลิตรครับผม ผมก็จะผสมกับ ฮอร์โมนจิบเบอเรลลินครับผม ครับ อันนี้ทำจาก ไส้กล้วยครับที่ออกเครือแล้วครับนี่ครับไส้กล้วยที่ออกเครือแล้วเนาะแล้วก็มาหมักกับน้ำตาลทรายแดงประมาณ1กิโลครับ นะครับแล้วก็ จะมาผสมน้ำฉีดพ่นนะครับ อันนี้หมัก 7 วันถึงจะใช้ได้ครับแล้วก็หมัก ต่อได้เลยครับสามารถหมักต่อได้หลายเดือนครับ อันนี้ก็เกิน7วันแล้วเนาะแล้วก็ ผ่านมาเป็นเดือนแล้วแหละ นะครับสามารถหมักต่อได้ไปเรื่อยๆเนาะ 3-4 เดือนครับ จริงๆก็7วันก็ใช้ได้แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ เกิน7วันแล้วเนาะ ครับ ฉีดพ่นป้องกันนะป้องกันไม่ให้ดอกหลุดร่วงเนาะนะครับไม่ให้ดอกร่วงแล้วก็ เป็นการยึดขั้วเหนียวนะครับแล้วก็เร่งยอดด้วยครับเร่งยอดนะ เร่งยอดให้ยอดที่เกิดใหม่เนี่ยโตดีนะครับแล้วก็ยืดยาวดีนะครับ สามารถฉีดไปที่ดอกได้ด้วยครับ ฉีดไปทางดอกได้แล้วก็ ช่วยไม่ให้ดอกมะนาวร่วงได้เหมือนกันนะครับผม เป็นการเร่งให้ยอด ที่แตกใหม่ๆนะครับยอดใหม่ๆเนี่ยยืดยาวดีนะครับ แตกยอดดีแล้วก็ โตเร็วนะครับ ความหมายของโตเร็วคือมันจะช่วยให้ ยอดของพืชเนี่ยยืดยาวไวนะครับ เวลามะนาวออกดอกหรือว่าออกยอดมาเนี่ย ยอดมะนาวก็จะ ยอดยาวไวโตเร็วนั่นเองแล้วก็แตกยอดได้ดีครับ นี่ครับตัวนี้มียอดดีครับนะครับแตกยอดดีเนาะแล้วก็ เร่งให้ยอดยืดยาวเร็วนะครับ ตัวนี้ก็กำลังออกดอกนะครับผมมีดอกแล้วก็ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับเนาะป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ กันไม่ให้ดอกหลุดร่วงนะครับผม นะครับ แถมยังเป็นอาหารทางใบได้ด้วยครับ นะครับฉีดพ่นไปเลยนะครับ ดีกว่าไม่ใช้อะไรเลยนะครับ ฉีดพ่นไปเลยครับ มะนาวตัวนี้ออกดอกดีเนาะนะครับ ฉีดป้องกัน ป้องกันไม่ให้ดอกร่วงนะครับ ครับมะนาวตัวนี้ก็ดกเหมือนกันครับครับออกดอกเยอะเลยนะครับ ครับ ส่วนปุ๋ยทางดินเนี่ยผมใช้เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ครับผมน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นส่วนใหญ่นะครับ ลงทางดินนะครับผม แต่ว่าทางใบเนี่ยเราก็ฉีดพ่นแบบฮอร์โมนดีกว่านะครับทางใบนะครับผม ทางใบเนี่ยจะเน้นเป็นฮอร์โมนต่างๆนะครับผมฮอร์โมนจิบเบอเรลลินฮอร์โมนปลีกล้วยฮอร์โมนนมสดอะไรประมาณนี้ฉีดไปเลยครับทางใบเนาะครับ ส่วนเป็นจุลินทรีย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ย ผมว่า ใช้ทางดิน จะดีกว่านะผม นี่ก็แล้วแต่จะใช้แบบไหนเนาะแต่ว่าถ้าเป็นฮอร์โมนเนี่ยใช้ทางใบ ส่วนจุลินทรีย์เนี่ยใช้ทางดินนะครับผม ผมจะเป็นแบบ สูตรอาจจะไม่เหมือนใครนะครับเนาะแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ นะครับเร่งให้มีดอกเยอะนะครับผมกิ่งไหนยังไม่ออกดอกครับมันก็จะทำให้ มีดอกนะครับผม มันช่วยเปิดตาดอกได้ด้วยครับ นะครับมันก็จะทำให้ใบของมะนาวครับ สดชื่นดีครับผม สดชื่นดีแล้วก็ ใบมันเงาดีนะครับ ก็ ฉีดเลยครับเป็นการล้างฝุ่นไปด้วยครับนี่ครับฝุ่นเยอะเลยนะครับ ฝุ่นเต็มใบเลยครับเป็นการ ฉีดพ่นนะครับ ครับต้นนี้แตกยอดใหม่ครับ แตกยอดใหม่ๆก็จะทำให้ ยอด ยาวเร็วนะครับนี่ครับ มีใบที่สวยเนาะใบมาใบก็จะมันเงาดีครับนี่ครับ ใบสวยเลยครับ ครับอย่าลืมกดติดตามในด้วยครับผมคลิปนี้ก็มาฝากกันเท่านี้ครับ สวัสดีครับ